งามงามกว่ามันอันนั้น
นี่ครับ ดอกพระอาทิตย์
บ่เคยเห็น เอามาแต่โคกบ่แม่
บ่เด้พุ่งเอามาจากบ้านฝากเงาะบ้านน้อยมารีพุ่น
บ่
บ้านอีหยังบุญนี่ลืมชื่อมันไปสิก้นใจบ่มันสิบ่เลิกบ่บ้านเมียง
มะ มันเป็นหัวบ่ครับหรือจั่งใด
อือ
ตอนเอามาเอามาแบบนี้บ่
เอาหัว
หัว
หัวมัน
โอ้มันอยู่เรื่องคนนั้นตัวนี้ที่ดินถมอยู่
ตะกี้มันบ่เลิกแล้วเขาจะเอาหินมาใส่อันนี้มันก็สมมัน
นี่เด้บ่เลิกปานใด
มันบ่มีใบบ่
นี่
หึเลิกอยู่บ่
นึกอยู่
ขุดลงเรื่อยๆก็งัด
เพิ่นคือว่าให้ขอโชคขอลาภกันดอก
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเขาหุ่นเจ็ดสิเจ็ดเจ็ดสิเนาะดินพุ่นเนาะ
อ๋อ เป็นหัว
คือมันสิเอามาปลูก
ต้นนั้นก็ปลูกบ่เบิดล่ะ
มันกินได้บ่ครับนี่
ว่า
ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้นี่คือเพิ่นเฮ็ดหนทางเพิ่นเอาดินมาอัด
หัวบักใหญ่หนึ่ง
มันเป็นหัว
เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ทันได้งาน
เอา เอาลงเลย
เอาใส่เทิงดินล่ะให้เพิ่น
เออ
มันก็หนักเนาะ
มันออกดอกปีละจักเทื่อเนาะ
เชื่อเชื่ออุ้ยงอออกเลย
อืมเดี๋ยวครับ
ทุกกว้าง
ว่าแต่
เออมันออก
นั่นนั่นดอยน้อย
ๆอันนั้นน่ะหัว
แต่ว่าแต่มันนั่นมันคืออันดอกกระเจียวนี่ละพอไปปลูกมันก็สิ
คล้ายๆดอกกระเจียวอะติ
ปลูกอยู่ในดินนั่นละแต่ว่าฮ้อนยามมันจะสิปงขึ้นมา
ข่อยชอบงัดอยู่เด้อ
อ๋ออ๋อมันมัน
มาโลดมาโลด
มันเป็นดอก อันเรื่อยๆอยู่บ่หรือจังไดเนี่ย
ปีละเที่ย
บ่เป็นปีละเทื่อ
ปีละเทื่อมันก็ขึ้นฮอดยามนี้มันก็ขึ้น
คือดอกอันนั้นน่ะคือสีส้มๆ
มันสิออกยามนี่เหรอติ
อืม
ออกยามกระเจียวออกดอกนี่บ่
แม่น
อ๋อ
อันนี้มันโผล่ขึ้นมาแต่แต่ที่แรกมันอยู่เลิกๆเพียงหัวเข่าพุ่น
อืม
ดินหินอ๋อใส่อ๋ออ๋อเนี่ยอ๋อคล้ายอ๋อคล้ายๆกับอันนี้เนาะ
เพิ่นน่ะ
โอ้ยเป็นหัวคือดอกกระเจียวนี่
คล้ายๆเออคล้ายๆดอกหัวกระเทียม
แต่ว่า แต่ว่าระยะนี้กำลังออกดอกมันสิเป็นจั่งใดมันสิบ่
นี่บ่ห้าสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่เอาขอนั่น
นับครบแล้วบ่เฮ้ยเป็นหยัง
ครบแล้ว
อืม
นี่แหละไป
ครับหัวมันขาด
อืม
นี่
มันเป็นหยังมันมีหัก
ปากก็บ่เป็นหยัง
มันสิคงคือดอกกระเจียวนี่ล่ะ
อันนั้นน่ะหัว หัวน่ะอันนั้นหักเอามาไม่ได้น่ะขอรออยู่เลย
ปลูกจักปีแล้วเนาะครับนี่
มันเป็นหัว
โอ้ยหลายปีเหรอ
มันเป็นหัวกลม
โอ้แต่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดทางตัวนี้
อืม
มันขยายไปเรื่อยบ่หรือจั่งใด
มันก็ค่อยปลูกขึ้นมา
แพ้แพ้แพ้ไปเรื่อย
ๆมันสิคือออกคืออัน
นี่ก็กี่เอามาต้นเดียวจังซี่
คือดอกกระเจียวนี่ละอืม
อืมเด้
เอาข่อยนำ
นายมันแทงออกไปนี่เด้
จงไว้ให้จักสองต้นนี่เด้อ
ว่าไม่ใส่
ต้น
หลายหมดนั่นล่ะ
คือเก่านั่นล่ะคันมีผู้อยากได้เนี่ยครูเพิ่นก็เอาไปเด้ล่ะ
ขอก็ถุงหน่อย เอาเอาใส่
เรื่องคงแดงๆก็เขา
นี่บ่ถุงหนึ่ง
เออเอาใส่สองถุงเลยยายใส่สองถุง
เอามาแต่พุ่นเด้ผู้ตะกลาพุ่นเด้
ไหม
ไปเห็นก็ขุดมาจั่งซี้ละ
เอามาแล้วทั้งผู้บ่พ่อ
มาแต่เฮือนคนล่ะเขาเจ้า
เก็บเงินเพื่อนเขาเจ้า
บ่รู้เขาเจ้าเอามาแต่ไสติ
เออเอาเลยนั่นซุมนั่นมันสิเกิดอยู่ดอก
นี่
ตามเฮ็ดมามันก็บ่ยากปานใดนะ นี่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 ทาง
ให้จุ่มๆกันเลยล่ะ
เออ ว่าฝนตกว่าจะออกย้ายน้ำเหงื่อว่าซั่น
ที่ไปปลูกบ่ อยากสิเอาออกยายหรือยังนี่
เอาไว้ข่อยน้ำเด้อสองต้น
สิเอา สิเอาออกยายไปขายขายอย่างนี้ละ
แม่นแม่น
ข่อยว่าจุ่มหยังมันเฮ็ดเกิดบ่นี่นี่บ่
โอ้มันขึ้นมาอยู่ตัวละเนาะ
เอาต้นไม้เลยสองถุงสองอันเดียวนี่
มันขึ้นมาอยู่บ่ได้เนาะ
จะไปปลูกเดี๋ยวนี้
โอ้ปลูกที่แรกอยู่เลิกเท่าใด
เอาหน่อย
มันอัด
บ้อง
ที่ดินเฮ็ดนั่นน่ะ
ดินทรายมันสิขึ้นบ่ล่ะ
เข้าใจเหรอ
เอาหาหนึ่งสองหัวสามหัวสี่ห้า
เฮ้ย
อ้าว
เอาต้นไม้ข่อยกัน
โอ้ยายแข็งแรงเนาะ เสียงจำจึกจึก
หนีไปโคกคู่มือก็
เสียงจับคนที่ฉับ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 
อืม ข้อยยังบ่เสียงบ่ดังปานนี้
เอาเป็นเท่าไรแล้วล่ะ เป็นห้าสิบด้วยหั่นเบิ่งเอาเงินให้เจ้าหรอบอก
อ๋อเออ
มาหาสิบบาท
ในผู้เดียว
ฮะ
เอาเอาเอาอีกเอาอีกหน่อหนึ่ง
เออเดี๋ยวหาสิบ
บ่แม่นอันค่ายาเพิ่นน่ะแหม
อ๋อให้ให้ให้ไปแล้ว
ก็ได้ด้วยนี่ถึงอิหยังเนาะห่วยขายเบิดสิบ่ได้ไม่เอาต่อไปเลยนี่
ดอก
ขุดอยู่ห้างก็ได้ที่แรกขุดอยู่ห้าง
ดอก ดอกพระอาทิตย์เอาจับถุงคนนี้มันอยู่จักมื้อนอดอกอันนี้โดนอยู่โดนบ่จังหิเหี่ยว
อืม
เป็นอาทิตย์คุณเด้อ
ตอนไปปลูกใหม่
อาทิตย์หนึ่งพุ่นน่ะ
อืม
มันก็อยู่จั่งซี้แหล้วเป็นเดือนพู้นแหล้วมันค่อยยุบลง
อ๋อ
บ่แม่นอันมันก็โดนอยู่ค่ะมันอยู่เหงามันจังซี่
ยุบลง มันค่อยยุบลง
มันสิเอาขยายดอก
เป็นไม้ประดับเนาะงามดี เสียอย่างเดียวมันกินกระป่นบ่ได้
อยากก็กินตัว นี่เห็นบ่ใบมันร่วงขึ้นนี่
โอ้ลูกเนี่ยค่ะ
เอา
ตอนตัวนี้ยุบ
ก็จะเอาไปให้ปลูกเทียเดียวให้มันงามโลดบ่ว่า
มันสิก็ออกมันสิออกแบบ
อืม
ฮะ
เจ้าจะเอาไปปลูกเทียเดียวให้มันงามโลด
อันเด้อครับ
เพราะมันดอกมันยุบนี่มันสิพุ่งใบตัวนี้ขึ้น
เพิ่นเอาจักบาทน่ะ
อันนั้นห้าสิบบาท
มาเป็นต้น
อันนี้ อันนี้เอาแก้อันนี้
ให้หลายแต่ยังดีแล้ว
เว้ย
พอแล้วหมู่สิบ่ได้นำ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าปลูกนำนั่น
ให้ถ้าได้ก็เอาติ ให้ถ้าได้ก็เอาติ
เอาไว้ก็ได้
โอ้ยเอาไว้ก็บ่ได้ขยายพันธุ์น่ะเนาะ
เอาอีกหน่อหนึ่ง
งั้นเป็นแปดสิบเลยติจังบ่ได้ทอน
คือว่าเป็น คือว่าเป็นรอยดึงหลอดจังบังท่อน
เอา
อ่ะ
มา
เอามาลอยหนึ่งโลดตัวนะ
เอา
โอ้ยเจ้าของก็ไม่สิได้ปลูกว่ะ
อ๋อร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ได้ทอนนะ
ก็ขายของอื่นเขาจะว่าขายต้นละห้าสิบผมบอกงั้น
ต้นละห้าสิบพุ่นแหล้ว
อืม
บ่รู้เด้อว่าท่านบ่เห็น
มันหายากเด้อดอกอันนี้
เรามีเด้
มันอยู่นำบ้านเฮาก็มาเอาแต่นี่ล่ะเขาเจ้าก็มาขอไป
เอาไปเอาไปขยาย
ผู้เลี้ยงก็มาขอ
อันนี้จะไปปลูกไว้แต่ส้มเส้ย
แต่ว่าไปเฮ็ดนี่
หาเป็ดจังบุญก็จะได้พ่อดอก
อืม
หาปลูกเป็นจังบุญก็จะได้พ่อดอกไหม
นะเอาไปฟังไว้มันก็
เอา
อ๋อ
ธรรมดา มันบ่มันบ่ตายนะ
โอเค โอ้น่าคล้ายๆหัวกระเทียม
อืมมันก็ออกไปเรื่อยๆ
อันดอกนี้ต้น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 ยังมันบัดนี้ต้นนั้นนะ
คนมาให้ข่อยบัดนี้
อีกดอกหนึ่ง
เบิ่นหวานดอกนี่
บ่บ่บ่อันนี้ไม่หวานบ่
อืมหวาน
อ๋อ
ยังมีอีกดอกหนึ่ง
ก็เพราะไงไอ้มักคืองานก็จังหอง
อันเนี้ยเรามักปลูกดอกไม้ไปใหญ่นั่นน่ะ
บ่
อันเนี้ยเรามักปลูก อันหามเพชรดอกไม้ข่อยทิม <laughs> อันผัวเพิ่นผู้ขุดแมคโครเดี๋ยวก็ย้ายนั่นย้ายนี่นะ <laughs> ย้ายถึกดอกไม้กันกับศูนย์ในกันละบาดนี้
อันนี้มีแต่ต้นมันสิแทนอันนี้เด้มันนี่นี่ต้นมันนี่นี่
อ๋อ
มันก็
ก็มันแตกกิ่งไปเลยเนาะ
เออมันแตก
คล้าย
กินเกิด
คล้ายๆหน่อไม้
จริงๆมันสิขึ้นมาแทน
นั่นไป เรื่อยๆ
อืมแตกอยู่ดอกกันผู้ใด
นี่นะมัน
เอา
กันผู้ใดถือแตก
นี่ก็ไม่สิแพ้ได้
ผู้
นี่
นี่
ใดปลูกแตกมันก็สิแตก
เอามาให้ข่อยบัดนี้
นี่ครับยังงามครับ
ไปหนา เอาพ่อเฮา
เอาเด็กดอก
พอแล้ว
สิบดอก
อ๋อเทียบดอกแล้ว โอเค
นอนละ10บาท
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อหม่องอื่นเขานอนละห้าสิบพุ่นเด้อ
เอา
อืม
พอดีมาเสือไผ่หญ้าไผ่หญ้าไผ่จะบาทกว่าครับนี่
สามสิบ
ไผ่ละสามสิบบาท
สามสิบบาท
โอ้นี่ไม่หยังหน่อไม้เลยดิโอ้ยายนางบ่
เขาว่าจางจืด
แม่ มันจะล่างจืดบ่นี่
ว่าวางกันผู้ใหญ่บ้านแล้วมาปลูกไว้ผู้ใหญ่บ้านผมบ่กินเหล้าจักเทื่อบ่
อ๋อ อ๋อมีแต่สมุนไพรตัวนี่เนาะ
นี่ก็สมุนไพร
อืม
ขายต้นละสิบบาท
อืม
นี่หยังนี่กว่าคามะแดงกัน
คุณนะรอบบ้านมีแต่สมุนไพรมีหลากหลายต้นหลายชนิด
อืมหลักสามสิบไปแล้ว
มีฮอดไอ้ มีฮอดหยังใบหยังกันเนี่ยใบไอ้นี่
หลักสามสิบดินี่
หากสามสิบ
แม่น
มันคือจังไดเนาะมันแก่หยัง
ที่แกกำลังเออแก
รากโอ้ยมีฮอดน้ำ
นี่
รากสามสิบติ
ภายภายในของแม่ยิ่งแม่ที่เขาโฆษณาขายยาหลักสามสิบนะ
อ๋อรากสามสิบ
มันจะออกเป็นหาก
อืมโอ้บ้านเพิ่นน่าอยู่แม่นี่เพิ่นคั่วเป็นคั่วบ่ครับดิคั่วแบบแต่โบราณเนาะ
เป็นปุ่มเลยดิ เจ็ดเรียนๆไปมันดังปืน
อืม
มันใส่นั่น แต่ว่าจะมางเฮือนลงก็บ่ได้มางอยู่นี่
เฮ็ดหลังใดอ๋อ
มางลงต่ำ นะเฮ็ดตำเฮ็ดอืม
อ๋อว่าสีเพชรผมจะเป็นขั้วแบบนี้นะคลาสสิกดีไหม
มันใส่ฟืนมันดำ
เออ มีไอ้อิหยังก็ไอ้ไอ้บอกอย่างปลาสมัยก่อนเนาะไอ้หมองไอ้ไว้
ไม่หิงย่างปลาบ่
ไว้ก็ไม่พวกไอ้เคลื่อนว่าไอ้อิหยังก็ไอ้กันหมอดกันแมงไหมนี่พุ่นน่ะผักสวนครัวเพิ่นว่ามีหอดปลาบัดนี้ มีหอดปลา มีหอดผักแป้นบักฮุงอันนี้เราไก่บ่ครับนี่
เราไปไปจังซั่นละตามผู้เฒ่า
นี่เราไก่
อืมลูกโตก็บ่อยู่นำเขาก็
ลูกเท่านี้เบิดเตียยุ่งเทพเบิด
ตัวสิเฮ็ดจั่งใด
นี่เราไก่นี่ก็สวนสมุนไพรเพิ่นโอ้ยสวนก็มีต่างหากวันนี้ นี่แหล้วบ่ต้องไปตลาดตลาดอยู่นี่เลยพืชผักสวนครัว อยากกินไปกินไก่กินไข่ก็บ่ยาก นี่ผัก มีหอดผักตำนินผัก ผักเอียงผักไส้มะระขี้นกแม่นบ่มะระขี้นกเนาะขมขมขมอะนี่ครับรอบบ้านมีต้นไผ่อีกไผ่ก็มีอีกผลหน่อไม้ได้แกงอีกอ๋อโอเคครับพี่น้องมันนี้อันนี้อยู่บ้านในบ้านคำตะนา อันนี้บ้านยังวะครับนี่
เรื่องใช่
อ๋อบ้านเจริญชัยเขตจังหวัดใดนึงอุดรบ่
ทุกคน
อ๋อสกลอ๋อ
เรื่องใช่เป็นต้องดาว
อ๋ออำเภอสองดาวบ่ดิอ๋อบรรยากาศยามเช้าวันนี้ เบื้องรอบบ้านมันครับ
นกนั่น
น่ะน่าอยู่นี่อุปกรณ์หาปลาอะไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเฮียนหลังหนึ่งที่เป็นแบบรู้สึกว่า แบบดั้งเดิมครับนี่ แบบดั้งเดิมมีคันไดเงือกก็หาเบิ่งยากครับสมมุตินี่บ้านแบบพ่อเพียง แบบคันไดเงือกนั่นเราเขาไก่นี่ครับ หาเบิ่งยากครับสมมุตินี่อะไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ.